เมนูแปลกของแอลลี่ก็คือ
ไอติมมะนาวนะคะ บวกกับช็อกโกแลต fudge ค่ะ แล้วก็ต้องมี rainbow sprinkle ด้วย เพื่อนหนูชอบบอกว่ามันไม่เข้ากัน แล้วเพื่อนหนูก็จะบอกว่าแบบอันนี้กินอะไรแปลกๆอันนี้กินอะไรไม่อร่อยไงแต่ว่าอยากให้พี่ได้ลอง ลองเข้ามาในโลกของรสชาติงงๆแต่ว่ากลมกล่อมค่ะ
ได้ เดี๋ยวเราจะไปลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมนูแปลกของลูกสาวแห่งชาติน้องแอลลี่ น้องบอกว่าต้องที่นี่ด้วยนะเซเว่นเซนจัดไปจ้ะ ไอศครีมมะนาว ช็อกโกแลต fudge แล้วก็ rainbow sprinkle เออ หน้าตามันก็ดูไม่ไปทิศทางเดียวกันจริง ๆ ด้วยอะแต่มาชิม
อร่อย งงงๆแต่กลมกล่อม ความเลมอนมันจะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวอย่างเงี้ย แล้วพอมันเจอช็อกโกแลต fudge ที่หวานๆกับแบบ rainbow sprinkle อีกอะมันก็เลยยิ่งหวานแล้วมันก็เลยแบบอร่อย
ใครอยากลองรสชาติที่งงๆ แต่กลมกล่อมของแอลลี่ เม้นมาได้เลย ส่วนนี้ขอกินต่อให้หมดก่อนนะ
งงงๆแต่กลมกล่อม